สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับงามนะคะ วันนี้งามก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Derlise เช่นเดิมค่ะ นี่เลย อันนี้นะคะเป็นเกลือสปาขัดผิวนะคะ สูตรน้ำนมเข้มข้นจาก Derlise จ้าเขามีด้วยกันถึงสามสูตรเลยนะทุกคนนี่เขาจะช่วยให้ผิวเรานะคะ เนียนนุ่มชุ่มชื้นและกระจ่างใสนะคะนี่ นี่เลยสามสูตรเลยนะคะ ทุกสูตรเป็นสูตรน้ำนมหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างว่าแต่ละสูตรเขาช่วยอะไรกันบ้างนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่สูตรแรกเลยแล้วกันนะคะ สูตรแรก สูตรนี้จะเป็นสูตรน้ำนมผสมมะเขือเทศนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำนมผสมมะเขือเทศเนี่ยเขาก็จะช่วยลดผิวหยาบกร้าน จุดด่างดำรอยแผลเป็นต่างๆนะคะ บนร่างกายเราให้เรียบเนียนและกระจ่างใสขึ้นนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นเนื้อเกลือเป็นซองรูปน้องวัวแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้คือสูตรมะเขือเทศนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นหอมนมมาก แล้วก็เม็ดเกลือเล็กละเอียดมากๆเลยนะคะ ไม่บาดผิวเลยนะคะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ อ่ะ สูตรต่อไปนะคะ สูตรต่อไปจ้า สีเขียวนะคะ สีเขียวจะเป็นสูตรนมผสมว่านหางจระเข้นะคะ สูตรนมผสมว่านหางจระเข้เนี่ยเขาก็จะช่วยให้ผิวของเรานะคะ ไม่แห้งตึง ลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำรอยแผลเป็นต่างๆ ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ที่สำคัญสูตรว่านหางจระเข้เนี่ยเหมาะมากนะคะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย ผิวอ่อนโยนบอบบางทั้งหลายทั้งหลายสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ เพราะเขาอ่อนโยนมากจริงๆนะคะ ด้านในนะคะของสูตรว่านหางจระเข้ก็จะเป็นรูปน้องวัวเช่นกันแบบนี้เลยค่ะ เม็ดเกลือเล็กละเอียดไม่บาดผิวเลยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะสูตรต่อไปนะคะ นี่สูตรกาแฟค่ะ สูตรนมผสมกาแฟนะคะ ตัวกาแฟเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า เอ่อดีท็อกอะค่ะดีท็อกเซลล์ผิวนะคะ ให้ขาวกระจ่างใสแล้วก็ขี้คงขี้ไคลเนี่ยหลุดหมดเลยนะคะสำหรับตัวนมผสมกาแฟแล้วเขานุ่มมากๆเลยนะคะ เนื้อเกลือเขานี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หอมกาแฟมากๆเลย เนื้อเกลือเล็กละเอียดไม่บาดผิวเลยนะคะ ลองใช้ดูนะคะทุกคนทั้งสามสูตรนี้ลองใช้ดูนะคะ จาก Derlise นะจ๊ะทุกคนจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้งามไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ